รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับ ที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกม เนื้อเน้นๆ ไม่มีน้ำกราบแน่แท้ตัวกับรายการแมกโกโคริฟิชโนผมวันนี้จะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Deadline นะครับ ว่าอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองหนึ่งจุดเจ็ด หรืออัปเดตวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับเกม Deadline นะครับได้ทำการเพิ่มอาวุธปืนมา หก กระบอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละกระบอกที่เพิ่มมาเนี่ยมีปืนอะไรบ้าง กระบอกที่หนึ่ง Steyr AUG เอ สาม เอ็ม หนึ่ง เป็นปืนประเภทไรเฟิลจู่โจมสัญชาติออสเตรเลียนะครับ แตกสองเรียบร้อย ลงหนึ่ง คิดอย่างว่าจอมโจรถืออัก โจรแตกหมด
โอ้ยเขาตลกไอ้เกียร์แม่งไม่
โดนอักยิง โหเหี้ยปืนอย่างก๊อต
ไม่มีคนแค่
ไม่ที่ผมเจอ
พอละพอละพักพักปืนคืน พักพักปืนคืนแล้วเกมนี้ปืนคืนทำทำเริ่มทำหล่อแล้ว
เยี่ยม
ไม่ไหวจริงจัง
ลงหนึ่ง
อุ้ยแม่ง
ลวง
ผู้ชายหลังได้บิดขอบเกิด
ลวง
สุด
แม่ง
ยาชูล่า ชูละ
ลงไปอีกหนึ่ง ปืนกระบอกที่สอง เอ เค สามร้อยแปด เป็นปืนประเภทไรเฟิลจู่โจมสัญชาติรัสเซียนะครับ
เอาเพื่อนไอ้สัตว์แม่งเอ้ย นะขออนุญาต reload ปืนไป
ลงหนึ่ง
บอกแล้วยาเก้าสิบห้านัดยาของดี
ลงหนึ่ง
ไปช่วยไหมเฮ้ยพี่ล้างล้างล้าง
ลงสองลงสอง
เคลียร์หลังแล้วเคลียร์หลังแล้ว
หมดหมดตี้ของตรงพี่หมดแล้ว เดี๋ยวมันก็ทยอยเกิด
เฮ้ยหน้าหน้าโดด
แตกแตกแตกแก้แค้นให้ละ
เก็บ เก็บไปแปดตัวตายหนึ่ง
แตก หมดหมดหมดพี่หมดทุกอย่าง
แต่ผมไม่ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันบุกจุดอ้าวอ้าวแฟงมาอ้าว
ว่าแล้วมันสนีก
ว่าละแม่งวิ่งโผล่ไปตาย ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวในตึกอะ
มางี้เลยเหรอวะ จุ
มันเล่นมันเล่นปาระเบิดใส่ตึกกันแล้วล่ะ ระเบิดไอ้สัตว์
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ปืนกระบอกที่สามนะครับปืน เอ เค สิบสอง เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมสัญชาติรัสเซียเหมือนกันนะครับโอ้
แต่แต่แต่กล็อกแต่กล็อกยี่สิบความเหี้ยของมันคือมันแยกกระสุนสิบมมและมันดีด
ลงหนึ่ง เฮ้ย เอ เค สิบสอง โอเคมาก
วิ่งเข้าขัดโกงมันมันนิ่งเข้าขัดโกงนะใครใช้เป็นใช้มี
โกง โกงมาก
พี่พี่ต้องลองยิงพี่
โอ้โหปืนก๊อตกูเลยเนี่ย
ไว้ Ammunition
นิ้วนิ้วพี่รัวพอ
ใส่เป็น
มันนิ่งทั้งทั้งนิ่งทั้งรัว
นิ้วพี่รัวพอ เอะหนักๆอะไรพวกนั้นจอด แรงถีบมันจะเพิ่มขึ้น
จำลองการแข่ง
อ่าตายเรียบร้อย
คาแรคเตอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเกมนี้
ลวงหนึ่งลวงสอง <laughs> โคตรสะใจ
ถามว่าตอนนี้
คนทำอู้ไอสัตว์
สามารถใส่ muzzle brake เดียวกันกับเป็นตระกูลบาเลตได้นะพี่ และแรงถีบไม่ลดแรง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยถอยถอยลิกลิกลิกยายายาย
คนกระจอกเกมนี้นะอันนี้สักหนึ่งบอก ไม่ก็
ยัด
ไม่โดนเลย
ว่าเราจะทำ
ปืนพกสไนปืนพกไทม์
ลวงหนึ่ง
วายโน
เป็นยัดขนาดแรงถีบปืนด้วยพี่ยังไม่ปู อะไรอีก
เจ็ดจุดสอง
อ้าว
สองห้าสิบเอ็ดทั้งเพเลย อะไร
ลวงสองหมด
เอาแบบปีนขึ้นฟ้า เราต้องเตส
พี่ไอ้แป๊บนะผมกำลังแต่งปืนให้เข้ากับมืออยู่
อ่าโอเคโอเค
ผมเปลี่ยนกระสุน ผมกำลังเปลี่ยนกระสุนฟอลอยู่หัวมันไปปืนแม่งดีดขึ้นฟ้าพี่หัวมันหัวมันใหญ่ไป
แม่งใหญ่ที่
โอเค
อุ้ยเฮ้ย
เจอคนโอ้โหมา
ลงหนึ่ง ลงสองหมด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 แล้วติหมดตีละรีบลิกลิกลิกวิ่งมารีบวิ่งมาโอ้ปืนกระบอกที่สี่
ใครโดนเก้าสิบห้า มีคนโดนฮะ มีคนโดนเก้าสิบห้านัดยิง
Fault เอส เอ ห้าแปด เป็นปืนประเภท Battle Rifle สัญชาติเบลเยียมนะครับ
ไปละอย่าไป watch movie
เฮ้ยลิก เกียร์แตกหนึ่ง อันนี้ด่านใหม่หรอวะ
เขาเห็นแล้วมันดีไงอาจารย์ มาพี่
ลวงอีกหนึ่ง
รออะไร
เพราะว่าอาจารย์ให้เพราะว่า
ลวงอีกหนึ่ง เฮีย
อาจารย์เลยไม่ว่า แบบชุดนี้สามารถคอมคอนโซลมาได้ ใช้ได้
ลวงอีกหนึ่ง
พี่ก็จะได้สถานที่อัดคลิปที่สามารถ โอ้ขอบคุณ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามอ๋อรู้เลยคนที่เรียบร้อยเมื่อกี้คือใคร
ลืมชื่อได้ไหมวะตัวแม่ง
ลงอีกหนึ่ง เฮียลูกซองแคมป์
เออเออมันมันมันมีกี่ฟีตนะ นับหมด
ลงอีกหนึ่ง
กี่ฟีตอ่ะ
ลงอีกหนึ่ง
เกมนี้ถ้ามาคารอฟเกมนี้มันแต่ง full auto ได้นี่น่าจะเป็นอะไรที่คิวบอยโปรติงสวัสดีครับแอดมินเกมมิ่งเวิร์ด
ตายอีกหนึ่ง
รีเวิร์สเอนจิเนียริ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเห็นแบบตอน April Fool ไอเกมมิ่งโดน
ลองหวยหวน ลงไปอีกหนึ่ง
สีน้ำเงิน
เล่น มาร์คซักเกอร์เบิร์ก มีเพื่อนผมในห้องชื่อมาร์คด้วยนะ
ลงไปอีกหนึ่ง
ยิ่งยิ่งไม่อยากเล่นมุกไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็แหละเพราะเพื่อนในห้องมีคนชื่อมาร์ค โอ้
นายมาร์ค ดอท อี เอ็กซ์ อี
พื้นที่กว้างมากลิกลิกจ้าตรงนี้มันกว้างมาก
ใช่
ลงไปอีกหนึ่งเอออ่ากูตาย
เราดูพวกเกมไหนใช่
ลงหนึ่ง
ไหน
ลงสอง
เชื่อแม่งหลอนกัญชาแล้วครับ
อาวุธกระบอกที่ห้า เอ็ม เค ไนน์ เป็นปืนกลมือสัญชาติฟิลิปปินส์นะครับ
กันล่างหน่อย
ขอโทษขอ
เรียบร้อยหนึ่ง
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ไม่เป็นไรหายเหี้ย
ลูกหมดโคตรเร็วเลย เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเกือบตาย และอัปเดตสุดท้ายนะครับนั่นก็คือปืนกล็อกยี่สิบเป็นปืนพกสัญชาติออสเตรเลียนะครับและนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Deadline นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมทุกจะเมย์อยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันดีเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ